นี่ไงนู่นไงชายคาน่ะมีผึ้งเกาะอยู่นี่นี่ผึ้ง นี่รังหนึ่ง นี่รังที่สอง แล้วก็มีตัวต่ออยู่นี่ เนี่ย โบสถ์นี้พี่ผึ้งเป็นคนสร้าง พี่ผึ้งมาจองอยู่แล้วอ่ะ 2-1พี่2-1อ๋อฝั่งผึ้ง2ต่อ2ใช่ไหม
หยงว่าได้พี่พึ่งไปขนไอ้นี่ไปคนหนึ่งนี่เองกองฉลาก
พี่ไปทางไหนเนี่ยแดดแต่สีถลอกไปแล้วนะคะ แต่สีถลอกไปนิดนึง ร้านไหนพี่หนุ่ยถามร้านไหนท่านพี่ไป
ก็พี่ช้างบอกว่าร้านไหนที่นำเสนอ สเต็กไงนี่นี่ผึ้งสองรังคู่กันเลย นี่ผึ้งรังที่หนึ่ง รังที่สองแล้วก็ต่อ รังต่อแล้วก็มีหน้าโบสถ์อีกหนึ่งรังเท่ากับมีรังต่อสองรังมีรังผึ้งสองรัง คู่กัน